สวัสดีครับ ของอาจารย์ต้นแปดริ้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมา ทดสอบนะครับ คันสนูร้อยเซนนะครับคันสนูร้อยเซน คันสนูร้อยเซนใบ ใบแปดมิลนะครับคันสนูร้อยเซนใบแปดมิล ซุงนี้ ข้างละสิบ สิบแปดนะครับซุงนี้ข้างละสิบแปด ซุงข้างละสิบแปด คันร้อยเซนที่เหลือก็ ไปลบเอานะครับว่าใบยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเหวี่ยงให้ฟังนะครับ ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่า คันหลุดมือนะครับ อันนี้ไม่ใช่แกล้งนะครับหลุดมือจริงๆครับ เข้าป่าเลย <laughs> เสียง เป็นยังไงไม่รู้นะ คันมันค่อนข้างแข็งนะครับ คันแข็งใบเล็กคันเล็กก็ อันนี้ผมยัง ยังทำไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังอยู่ในช่วงการฝึกฝนนะครับ คันมันเบา เสียงไม่ค่อยเพราะนะครับ เสียงไม่เพราะ เสียงเร็วไป คันแข็งไปด้วยนะครับ คันแข็ง แล้วเล่นใบยาวอย่างเงี้ย พอคันแข็งเล่นใบยาว แล้วเป็นคันเล็กๆด้วย มัน มันจะดังยากนะครับ ดังยาก แต่ถ้าเป็นคันนิ่มลงนะครับ คันนิ่มลง ใส่ไหมน้อยลง เนี่ย จะดีมาก เพราะว่า ทำให้ดังง่ายหน่อย ทีนี้ผมใช้ ใช้ไหมเบอร์สี่นะครับ ใช้ไหมเบอร์สี่อยู่สิบสองเส้นนะครับ สิบสองเส้นในที่นี้ก็คือว่า ผมใช้หกเส้นนะครับ ใช้หกเส้นแล้วก็ ทบขึ้นมาจะเป็น สิบสองเส้นนะครับ ใช้หกเส้นทบมาเป็นสิบสองเส้น มันก็เลย ออกดังยากนิดนึง แล้วเสียงไม่เพราะ เสียงแหลมแบบ วิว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 ทีนี้ต้องเล่นลมแรง ผมว่า สำหรับผมนะครับ ไม่โอเคนะครับ แบบเนี้ย เสียงแบบนี้คือไม่โอเค โอเคครับ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคันร้อยเซนคันนี้นะครับ ถือว่าไม่โอเคนะครับ ดังไม่ดีนะครับทำนองออกจัดจ้านเกินไป คันแข็งนะครับ คันแข็งแล้วก็ใบ ออกหนาไปนิดนึงนะครับ ใบจะหนาไปนิดนึงครับสำหรับคน เอ้ยสำหรับที่จะเล่นใบยาวแบบนี้นะครับ ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ ต้อง ต้องทำใหม่ต้องแก้ใหม่นะครับ ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ทางช่องต้นสตอรี่นะครับ หรืออาจารย์ต้นแปดริ้วนะครับ ในเพจก็จะเป็นว่าวไทยนะครับว่าวไทยช่างต้น พิมพ์ใน Google ก็ขึ้นนะครับ Google ก็ขึ้นนะครับ ทาง YouTube ก็ขึ้นนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ